สวัสดีครับผม วันนี้จะมาลองเทส ยิงในระยะ ยี่สิบ เมตรกันนะครับผมด้วยยาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ที่ผมได้ทำการยิงฝาเบียร์ในระยะ สิบ เมตรไปนะครับ แต่วันนี้จะเปลี่ยนเป้าเป็น กระป๋องเบียร์นะครับผม ก็ ยังไม่ได้ลองยิงเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็แขวนเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยิงสัก ห้านัดเนาะในระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับผม ก็ผลจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับผม อันนี้คือระยะ สิบ เมตรนะฮะ ผมตั้งก้อนหินเอาไว้แล้ว แล้วก็ใช้ ตลับเมตรวัดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เอาก้อนหินวางเอาไว้นะครับผม คือต่อไปเราจะได้ ไม่ต้องมาวัดอีกนะครับผม โอเค ตรงนี้คือระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองยิง ห้า นัดดูด้วยยางเส้นเก่านี่แหละ นะครับ ที่ยิงฝาเบียร์ไป ยางนี้ก็ ใช้มาหลายร้อยลูกแล้วนะครับผม ไม่ใช่ยางใหม่อะไรนะครับผม เอามายิงเล่นๆนะครับผม มาลองฝีมือตัวเองนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับผม ถ้าใครฝึกฝน มากๆ มันก็จะชำนาญนะครับผม โอเคครับผม มา ลองกันนะครับ สักห้านัดพอ เนาะ ก็ ผลจะเป็นยังไงก็ เมื่อตะกี้นี้ผมลองเทส ระยะลูกตกไปแล้วนะครับผม ประมาณสองนัด นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ตกอะไร นะครับ ลอง ยิงเล่นๆไปแล้ว โอเค มือสั่น นะครับ ยิง โอเค ไม่โดน นะครับ ถ้าโดนเดี๋ยวผมไปที่เป้าให้ดูนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้องเอาไว้ โอเค ชัดเจน โดนนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูก่อนนะครับ ว่าเข้าจุดไหนอะไรยังไงนะครับ สองนัด ไปเก็บลูกด้วย เสียงดังฟังชัดเนาะ ในคลิปน่าจะได้ยิน โอเคกับเก็บลูกก่อน เมื่อตะกี้เทสระยะลูกตกไป โอ้โห เกือบไม่โดนนั่นเนี่ย เข้าหัวนะครับ เกือบไม่โดน เกือบหลุดไป เข้าข้างแน่เลยครับ เข้าอย่างเงี้ยเนี่ย เข้าข้างๆเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีรูลูกออกนะครับ ถ้าเข้าแบบ ตรงๆเลยเนี่ย ทะลุแน่ครับ เพราะกระป๋องเบียร์มันบางนะครับ โอเค เรายิงไปสองลูกแล้วเนาะ อีกสามนัดนะครับผม ก็มันขึ้นอยู่กับ การฝึกฝนในแต่ละคนเนาะ ใครฝึกมากทำบ่อย มันก็จะชำนาญนะ อ๋อรถมาครับ โอเคครับเมื่อสักครู่นี้รถมาเนาะ โอเคครับอีกสามนัดนะครับผม ระยะเท่าเดิมนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยน วันนี้รถวิ่งผ่านบ่อยเหลือเกิน ไปสองคันแล้วนะครับมอไซค์ ปกติเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับเส้นนี้ มันเป็นเส้นไม่ใช่เส้นหลักนะครับมันเป็นเส้นผ่าน ผ่านกลางนานะครับ โอเคครับผม อ่ะ ลมมาพอดีเลย เวลาเรายิงตอนลมผ่านเนี่ยนะฮะ ด้วยความที่ว่ายางมันแบนนะครับ มันจะกระพือเนาะ มันมีผลนะครับผม ตอนยางกระพือเนี่ยลูกมันจะส่ายด้วยนะครับ อ่ะเป้าก็ไปแล้วครับ ก็ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเนาะฝีมือในแต่ละคนใครฝึกมากก็ชำนาญมาก ใครฝึกน้อยก็ชำนาญน้อยนะครับ ส่วนตัวผมก็เล่นทุกวันนะครับผมเพราะว่ากำลังบ้านะครับ กำลังบ้า เดี๋ยวดูรถก่อน เป้าก็กระพืออยู่นะครับ โอเคครับผม ไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไรครับเล่นๆนะครับ สามลูกผ่านไปแล้วนะครับโดนแค่ลูกเดียวนะฮะ โอ้ยเฉียด นะครับแต่ไม่โดนนะ โอเคลูกสุดท้ายครับ อืมโดนครับ เสียงดังฟังชัด โอเคครับยิงไปห้านัด ในระยะ ยี่สิบเมตรก็เข้าสองนัดนะครับ เฉียดเฉียดลูกนึงแต่ก็ถือว่าไม่นับแล้วกันนะ เนี่ยมันจะเฉียดส่วนใหญ่แล้ว ไม่เข้านะครับแต่ว่าเฉียด ลูกเฉียดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ฝึกฝนเอานะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแม่น อยากจะยิงเข้าทุกลูกนะครับก็หมั่นฝึก นะครับ ส่วนคนที่ยิงแม่นแล้วก็ อันนั้นเขาก็เก่งแล้วแหละนะครับแต่สำหรับผมแล้ว ยังสั่นๆอยู่นะมือผม ยังไม่นิ่ง นะครับยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับจะมา ทดสอบกลุ่มกระสุนในระยะยี่สิบเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นยาง หนึ่งจุดศูนย์ มิล หรือว่า หนึ่ง มิลนะครับ สเปค ยี่สิบ สิบสาม สองร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับผม ยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปของผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามผมนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เมื่อผมมีคลิปอะไรใหม่ๆลงอัปเดตให้ดูก็จะได้รู้กันก่อนนะครับผม โอเคครับผม ไปเลยครับ